Bellra ชุดลำลองผ้ามัดย้อมที่บอกได้เลยนะคะว่าใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆค่ะใส่แล้วดูสวยดูดีใส่ในบ้านก็ได้ใส่ออกบ้านก็ยิ่งสวยยิ่งดูดีใส่ได้ทุกวาระโอกาสเลยค่ะออกแบบมาให้สวยและก็ทันสมัยใครใส่ก็รู้ว่าดูดีค่ะ
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเขามากับเนื้อผ้าที่นุ่มแล้วก็สัมผัสที่เย็นสบายนะคะเพราะว่าเขาทำมาจากผ้าคอตตอนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่คันแล้วก็ไม่ระคายเคืองกับผิวของเราด้วยล่ะค่ะ
ขนาด free size เลยค่ะคุณผู้ชมตัวเสื้อนะคะรอบอกเนี่ยได้ตั้งแต่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบแปด นิ้วเลยความยาวเนี่ยเราให้ถึง ยี่สิบห้า นิ้วเลยนะคะส่วนกางเกงก่อนยืดได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก ยืดแล้วเนี่ยโอ้โหได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วเลยค่ะส่วนสะโพกเนี่ยได้เต็มที่ถึง สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะส่วนความยาวให้ถึง ยี่สิบเจ็ด นิ้วเลยค่ะ
และวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าจัดเซตให้คุณผู้ชมไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะครบทุกสีเลยหกชุดหกสีทั้งหมดที่คุณเห็นตอนนี้นะคะจ่ายแค่ราคาเดียวค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะย้ำเลยว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นขอสงวนสิทธิ์ให้สำหรับแปดสิบสายแรกที่โทรเข้ามาทันค่ะ
Bellra ชุดลำลองผ้ามัดย้อมแบบแขนสั้นปกติราคาชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง เซตรับไปเลย สาม ชุดประกอบไปด้วยสีน้ำตาล หนึ่ง ชุดสีน้ำเงิน หนึ่ง ชุดสีเขียว หนึ่ง ชุดถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการตอนนี้แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซตเป็นแบบแขนกุดด้วยนะคะประกอบไปด้วยสีแดง หนึ่ง ชุดสีชมพู หนึ่ง ชุดสีส้ม หนึ่ง ชุดมูลค่าตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดได้ไปเลยหกชุดรวมทั้งสิ้นแล้ว สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมาทัน แปดสิบ สายแรกจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือกด คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งรอรับของอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ Rabbit shopping ค่ะ
เพื่อนซีที่จะอยู่ข้างคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะตามคำเรียกร้องเลยนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับแบรนด์ Bellra ของเรานั่นเองต้องบอกเลยนะคะว่ามาครั้งนี้
อืม อืม
สุดยอดจริงๆค่ะ มาพร้อมกับหลายๆคนนะคะที่บอกว่าอยากได้แนวผ้ามัดย้อมอ่าวันนี้เลยมาแบบเป็นแนวผ้ามัดย้อมมาแบบสองแบบเลยนะคะ
โอ้โห อืม
แบบทั้งเสื้อทั้งกางเกงที่มีทั้งมีแขนแล้วก็แบบแขนกุดเลย
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ Bellra ของเราออกแบบมาทุกซีรีส์ขายดีหมดขายดีเกลี้ยงเลย วันนี้มาพร้อมกับผ้ามัดย้อมนะคะ ชุดนะที่คุณผู้ชมจะได้ไปเลยหนึ่งเซตเนี่ยจะได้ไปเลยสามชุดอ่ะเอาไปก่อนสามชุดสามสีแบบนี้นี่เริ่มต้นจากสีแรกเป็นสีน้ำตาลนะคะพร้อมกับกางเกงเอาไปก่อนหนึ่งชุด
ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ
และชุดที่สองค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะพร้อมกางเกงชุดที่สามก็จะเป็นสีเขียวพร้อมกางเกง
ค่ะ ค่ะ
และและและตอนนี้ของแถมให้ไปเลยค่ะน้องลี่
อืม ให้อีกสามสีคุณผู้ชมขามาเป็นโทนสดใสกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มแขนกุดคุณผู้ชมขาหรือว่าจะเป็นสีชมพูบานเย็นที่น้องลี่ใส่อยู่และปิดท้ายด้วยสีแดงแรงฤทธิ์ที่หลายๆคนชอบพอพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้ามัดย้อมตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยเยอะ
อืม อืม ใช่
และถ้าเราไปตามแหล่งท่องเที่ยวไหนเดี๋ยวนี้ต่างชาติเขาก็หันมาหาเสื้อมัดย้อมแบบนี้ใส่แต่ว่ากับแบรนด์
ใช่
Bellra เพลลี่บอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนพี่มิ้นตั้งแต่คุณภาพเนื้อผ้าเลยใช่ไหม
ค่ะ อ่าโหต้องบอกว่าผ้ามัดย้อมบางทีต้องบอกเลยนะคะผ้ามันแข็งไปผ้ามันหยาบไปแล้วบางทีคือซักก็แห้งยากและบางทีเนี่ยซักซักไปแล้วเนี่ยสีแบบยิ่งหลุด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 คือผ้ามัดย้อมเนี่ยบางบางบ้านนะละกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ อืม
ใส่อะสวยแต่ครั้งแรกใส่ไปใส่มาไม่สวยแล้ว
อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันจะยับง่าย
อ๋อ
แล้วก็มันจะแบบเป็นขุย แล้วผ้ามัดย้อมบางทีแบบใส่แล้วมันจะลุ่งลิ่งอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แล้วบางทีลายมันหายไป แต่ถ้าเป็น
อืม
Bellra ของเรามิ้นบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวผ้านี่นะคะออกแบบมาเป็นผ้าคัตตอนอย่างดีใส่แล้วต้องนุ่มกับผิวสีจะต้องไม่ตกด้วย
อืม ค่ะ
ลายจะต้องไม่เพี้ยนและที่สำคัญ
อืม
ลายมัดย้อมที่เราทำออกมาเนี่ยก็คือมัดย้อมผืนต่อผืน
นี่แหละอื
ไม่ได้พิมพ์ลาย เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละผืนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าลายแทบจะไม่ซ้ำกันเลย
ม ค่ะ
ข้อดีของ Bellra เลยนะคะก็คือออกแบบมาให้ใส่ได้ตั้งแต่วัยรุ่น
อ่า
วัยคุณแม่แล้วก็วัยโตกว่าคุณแม่อ่า
อืม ได้หมดเลยเรียกว่าวัยสาวน้อยก็สามารถใส่ได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาที่สำคัญต้องบอกเลยนะฟังก์ชันของเสื้อผ้าของ
น่ารักไหม ใช่
Bellra ไม่ธรรมดา
อืม
ไม่ใช่มัดย้อมที่ว่าเก๋แล้วนะที่แบบตัวต่อตัวแล้วคุณผู้ชม
จ้ะ
ยังออกแบบมาให้มีกระเป๋าซึ่ง
ว้า
คุณผู้ชมใส่ของได้จริงใส่โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆแบบนี้
ว วู โทรศัพท์น้องลี่คือใหญ่มากนะ
พกพาได้รวมถึงตัวกระเป๋ากางเกงก็มีคือพอลี่จะบอกคุณผู้ชมเลยว่าสามารถใช้ดานได้จริงเป็นอะไรที่แม่ป้าชอบ
ลึกมาก จริง
แม่บ้านอย่างเราชอบมากๆคุณผู้ชมค่ะ
เออเออดูดูดิดูดิ
ใส่คงใส่ของเนี่ยเนาะไปตะลงตลาดพี่มิ้น
กุญจงกุญแจรถกุญแจบ้าน
อยากจะเก็บใช่กุญแจรถกุญแจมอไซค์คุณพี่ขับสบายในสภาวะอากาศเมืองไทยเมืองร้อนบ้านเราและจะบอกเลยว่าชุดนี้นะ
อืม
ชุดใส่นอนใส่เที่ยวชุดเดียวกันคือชุดของ Bellra
ใช่แล้วเพราะเบลล่าออกแบบมาแล้วนะคะว่าจะต้องใส่ชุดเราได้ทั้งวันไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนหรือใส่ออกบ้านไปงานไปไหนได้หมดเพราะว่าตัวเสื้อค่ะออกแบบมาเป็น
ค่ะ อืม
free size เลยนะคะตัวเสื้อเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่านะคะตรงนี้เนี่ยเราให้ขนาดตั้งแต่
อ่า อืม
สามสิบสี่ถึงสี่สิบแปดนิ้วส่วนความยาวพอดีพอดีเลยค่ะแม่นะคะยาวก็ประมาณสักยี่สิบห้านิ้วคุมสะโพกกำลังดีไม่โป๊และที่สำคัญคือใส่แล้วสบายมากเลยแล้วคุณผู้ชมดูนี่ชุดแบบนี้นี่มีแขนนะของน้องลี่นี่คือแขนกุดนะแต่ทั้งสองแบบนี่บอกก่อนเลยนะว่ามีกระเป๋าอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ของรีแขนกุด ใช่
มือหายนี่คือมันใหญ่มากแม่และกระเป๋าเนี่ยคือบอกบอกเลยนะว่ามันลึกมาก
คือมันลงได้ลึกจริงๆลึกมากคุณผู้ชม
ดู มันลึกมากมือคือแบบกุญแจบ้านกุญแจรถกระเป๋าตังโทรศัพท์
ไม่ต้องกลัวว่าจังหวะที่แม่ใส่ลงไปแล้วอ่ะแม่จ๋าจังหวะแม่ค่อมปาบบิดมอไซค์ของมันไม่ล่วงออกไปเพราะกระเป๋าเราลึกและที่สำคัญคือสามารถใส่ได้กับสาวทุกทุกไซส์พี่มิ้นเพราะว่าตั้งแต่สาวไซส์เล็กไปจนถึงสาวไซส์ใหญ่เลยล่ะค่ะ
อ่ะ ไม่ร่วงใช่ อืม ใช่ อืมนี่ส่วนกางเกงแม่จ๋าแม่จ๋ากางเกงนี่อยากอวดมากเลยตัวของเอวเนี่ยออกแบบเป็นยางยืดอย่างดีแล้วมันไม่ได้รัดเอวแบบว่าจนเป็นรอยนะคือยางยืดออกแบบให้รัดแบบพอดีพอดีแล้วเอวเนี่ยก่อนใส่อ่ะก่อนยืดนะได้ถึงยี่สิบหกจ้ะแม่
อ่ะ ค่ะ อืม โอ้โห
อ่าได้ถึงยี่สิบหกขออนุญาตนะเนี่ยเอวตรงเนี้ยได้ถึงยี่สิบหกแต่พอยืดแล้วแม่จ๋าดูนี่
อืม โอ้โห
แม่ดูนี่
ไปได้อีกแล้วน่ะ
ดูนี่ดูนี่ไปดิไปดิแต่หมดแรงแล้วนะฮะบอกก่อนว่ายืดได้ถึงสี่สิบสี่นิ้วแล้วตัวสะโพกจ้ะแม่จ๋าสะโพกสะโพกตรงนี้นี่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 
โอ้โห ค่ะ อืม
ได้ถึงสี่สิบแปดนิ้ว
โอ้โห
โอ้โหสบายไหมล่ะสบายไหมล่ะส่วนความยาวเนี่ยจากเอวไปถึงขาตรงนี้ยาวได้ถึงยี่สิบเจ็ดนิ้ว
สบายมาก นี่แหละคือตอบโจทย์คือจะนั่งซักพงซักผ้าไม่ต้องกลัวลงไปแล้วว้าย
ป๊า ด สบายมาก
รถหวอวิ่งผ่านไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่เกิดเหตุการณ์นั้นค่ะแม่ขาและที่สำคัญต้องบอกเลยว่าทำไม
ไม่โป๊ะ
Bellra ถึงแตกต่างจากเสื้อมัดย้อมที่คุณเคยเจอเพราะว่าเนื้อผ้าของเขาใส่สบายเพราะเป็น cotton แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่
นี่เลยนี่คือความสำคัญที่สามารถใส่ได้บางเบาใส่แล้วใส่ง่ายเย็นสบายที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไป
อืม
ทำกิจวัตรประจำวันของคุณได้ตลอดทั้งวันเลยคุณผู้ชมคะ
ใช่
จะปลูกป่า
อืม
ปลูกต้นไม้ซักผ้ารีดผ้าถูบ้าน
อ่ะ เออ อืม
แม่ค่ะด้วยชุด Bellra อย่างที่บอกไปไงว่ามันระบายอากาศได้ดีแล้วเนื้อผ้าเขานิ่มหลายหลายคนเอาจริงๆนะพี่มิ้นเคยไปเจอกับสภาพเนื้อผ้า
เออ
cotton ที่บางทีมาในรูปแบบพิมพ์ลาย
เออ
แล้วเนื้อผ้ามันแข็งมันเป็นทรง
ใช่
ใส่ไปสักพักเริ่มรู้สึกว่าไม่สบายตัวแต่สำหรับ
อืม
Bellra ที่พารีบอกไปด้วยความที่เขา cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนื้อผ้าเขานิ่มใส่แล้วใส่สบายที่สำคัญก็คือใส่แล้วไม่รู้สึกว่าพลุงพลังถ้าเปรียบเทียบตามท้องตลาดทั่วไปนะพี่มิ้น
ใช่ อืม
พลุงพลังไม่ว่า
อืม
เดินออกไปไหนบางทีแค่ก้าวขึ้นรถเงี้ยแคว
แคบ
อุ้ยเสียงใครอ่ะ นี่
แพทแพท
นี่ นี่
เป้าขาดแล้ว
เป้าขาดแล้วบางทีตัวรอยต่อของผ้าเขาทำมาไม่ดี
เออ
แต่ว่าสำหรับแบรนด์
อืม
Bellra ของเราคุณผู้ชมขาเย็บเก็บและเก็บงานมาอย่างดีไม่ขาดง่ายด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะอ่ะเปิดให้ดูตรงชายเขาสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าเราเก็บขอบนะคะสำหรับการตัดเย็บทุกเส้นได้นะคะด้วยความใส่ใจเพราะฉะนั้นแม่จ๋าทั้งเสื้อทั้งกางเกงแม่ไม่ต้องกลัวปริไม่ต้องกลัวปริ้นไม่ต้องกลัวได้ลุยค่ะเพราะว่าเราเก็บทุกตะเข็บนะคะเก็บทุกอริยบทเนี่ยบอกแม่เลยว่าแม่จะทำกิจกรรมตรงไหนนะเสื้อของเราเนี่ยจะเป็นผ้ามัดย้อมผ้าคัตตอน
อืม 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 อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดูพรีเมียมมากๆใส่สบายนะคะไม่ปริไม่ขาดง่ายไม่ยับง่ายและที่สำคัญนะคะระบายอากาศระบายเหงื่อได้เป็นอย่างดีด้วยชอบอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยหิ้วของพลุงพลังบางคนอุ้มลูกลี่อุ้มลูกไหมเวลาเราอุ้มลูกอ่ะบางคนอุ้มปุ๊บเนี่ยนี่ชุดเถลิกขึ้นมาแควกแต่อันนี้มิ้นบอกเลยนะว่าด้วยความกว้างของชุดด้วยความยาวของชุดทั้งพอดีไหล่พอดีตัวพอดีความยาวทุกอย่างอ่ะแม่จะอุ้มแม่จะปีนแม่จะยกอะไรอ่ะแม่ดูดิ
พรีเมียม อืม อืม อ่า โอ้โห อุ้มลูก แควกอืม อืม ค่ะ มันทำถนัดหมด
มันถนัดหมดแล้วมันไม่กลับมาปริ้นใดๆอ่ะคือมันดีอ่ะเนี่ยเห็นไหม
ถูกต้อง จริงๆ คุณผู้ชมและจะบอกเลยนะพี่มิ้นว่าแล้วทุกตัวที่คุณผู้ชมได้ไป
เนี่ย
จะบอกเลยว่ามีตัวเดียวในโลกไม่ได้พูดเกินจริง
อ่ะ
เพราะว่านี่คือการทำโดยกรรมวิธีการมัดย้อมโดยตรง เรื่องจริงลายผ้าแต่ละตัวที่คุณผู้ชมได้ไปก็จะไม่ตรงกับพี่มิ้นกับน้องลี่เพราะว่าตัวใดตัวหนึ่งมีตัวเดียวในโลกจริงๆเลย
ใช่
ขึ้นรูปตามลายผ้ามัดย้อมที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นผ้าพิมพ์ลาย และวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่เพลลี่บอกเลยพี่มิ้นว่าไม่มีที่ไหนแล้ว
อ่า ถูกต้องเลยนะคะบอกก่อนนะว่าสีที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยแม่จะได้สีตรงทุกตัวเลยนะคะแต่แต่แต่ลายจะไม่เหมือนกันเลยจ้ะ
อืม โอ้เลิศมาก
แต่สวยทุกตัวบอกเลยนะคะบอกแล้วอย่างน้องลี่บอกหนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ละตัวไม่ซ้ำใคร
อืม ค่ะ หนึ่งเดียวในโลก ถูกต้อง แต่วันนี้ก็หนึ่งเดียวเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่โทรให้ทัน เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมคะเรามีสายจำกัดเป็นอะไรที่มากี่ครั้งก็ขายดีจริงๆ อย่ามองผ่านจริงๆนะคุณผู้ชม วันนี้โปรโมชั่นพิเศษอันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามาไวหมดไวมากเรียกว่าเป็นนาทีทองเลยคุณผู้ชม ชุดแบบแขนสั้นนะคะ ปกติแบบที่พี่มิ้นใส่อยู่แบบว่าใส่ทำงานอะไรก็ได้คุณผู้ชม บอกเลยค่ะ ปกติราคาชุดละห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่โปรโมชั่นวันนี้หนึ่งเซตนะคุณผู้ชมค่ะมีสามชุดเลยนะคะ สีน้ำตาลหนึ่งชุด สีน้ำเงินหนึ่งชุด สีเขียวหนึ่งชุด คือสวยทุกสี แต่ยังไม่พอคุณผู้ชมถ้าโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้แถมให้ฟรีทันที อีกหนึ่งเซตนี่เลยค่ะ เป็นรุ่นแขนกุดที่น้องลี่ใส่อยู่
อุ้ย
สีสันสดใสมากๆคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหนึ่งชุด สีชมพูบานเย็นหนึ่งชุด แล้วก็สีแดงหนึ่งชุด เรียกว่าทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะหกชุดหกสีที่ได้ไปจากราคาเต็มนะแม่นะ สามพัน กว่าบาท
โอ้โห
วันนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ราคาเดียวเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นรีบโทรเลยค่ะ
Bellra ชุดลำลองผ้ามัดย้อมที่บอกได้เลยนะคะว่าใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆค่ะใส่แล้วดูสวยดูดีใส่ในบ้านก็ได้ใส่ออกบ้านก็ยิ่งสวยยิ่งดูดีใส่ได้ทุกวาระโอกาสเลยค่ะออกแบบมาให้สวยและก็ทันสมัยใครใส่ก็รู้ว่าดูดีค่ะ
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเขามากับเนื้อผ้าที่นุ่มแล้วก็สัมผัสที่เย็นสบายนะคะเพราะว่าเขาทำมาจากผ้าคอตตอนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่คันแล้วก็ไม่ระคายเคืองกับผิวของเราด้วยล่ะค่ะ
ขนาด free size เลยค่ะคุณผู้ชมตัวเสื้อนะคะรอบอกเนี่ยได้ตั้งแต่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบแปด นิ้วเลยความยาวเนี่ยเราให้ถึง ยี่สิบห้า นิ้วเลยนะคะส่วนกางเกงก่อนยืดได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก ยืดแล้วเนี่ยโอ้โหได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วเลยค่ะส่วนสะโพกเนี่ยได้เต็มที่ถึง สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะส่วนความยาวให้ถึง ยี่สิบเจ็ด นิ้วเลยค่ะ
และวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าจัดเซตให้คุณผู้ชมไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะครบทุกสีเลยหกชุดหกสีทั้งหมดที่คุณเห็นตอนนี้นะคะจ่ายแค่ราคาเดียวค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะย้ำเลยว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นขอสงวนสิทธิ์ให้สำหรับแปดสิบสายแรกที่โทรเข้ามาทันค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะมิ้นบอกก่อนเลยนะตอนแรกอ่ะคิดว่าผ้ามัดย้อมทรงนี้แบบนี้
อืม
เออเจ๊เขียวจะชอบเจ๊เขียวก็เจ็ดสิบแล้วเนาะก็สั่งซื้อไปให้เจ๊เขียวที่เชียงราย
นะ เจ๊เขียวคือใคร
เจ๊เขียวคือแม่
อ๋อโอเค
<laughs> แม่มิ้นปรากฏว่าแม่โทรมาบอกลูกชุดอะไรทำไมใส่สบายจังเลยแม่ชอบมากแล้วใส่ทุกสีแล้วจะบอกว่าเจ๊เขียวไม่ได้ใส่เฉพาะสีเขียวนะคะเจ๊เขียวคือใส่ทุกสีแล้วเจ๊เขียวได้แบบแขนยาวไปสามตัวใช่ไหมแล้วก็ได้แบบชุดแขนกุดแบบนั้นเจ๊เขียวคือชอบมากแม่บอกผ้าใส่แล้วนุ่มมากดีมากลูกแล้วเอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือแม่โม้หรือแม่พูดเอาใจ
นั่น อืม ค่ะ อืม อืม
สั่งมาใช้เองบ้าง
อืม
โอ้โหแม่จ๋าทุกคนสาวๆคือบอกเป็นชุดที่เราต้องมีในบ้านน่ะคือมันใส่สบายจริงลี่
อืม จริงๆคุณผู้ชมคือตอบโจทย์เลยอย่างที่บอกไปเลยว่าซื้อให้คุณแม่ชอบแน่นอนคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายชอบแต่วัยเราเองอย่าคิดอย่ามองข้ามว่าใส่ไม่ได้
ใส่สบายมาก อืม จริง เออ
ใส่ได้ถ้าคุณได้ลองใส่นะต้องบอกเลยว่ากับแบรนด์ Bellra ด้วยความที่เนื้อผ้าเขานิ่มใช่ไหมอย่างที่เพลลี่บอกไปคุณใส่สบายอย่างที่พี่มิ้นบอกอาจจะไม่คิดอะไรใส่เป็นเซตที่เราจัดไปให้เลยก็ได้สีตรงกัน
จ้ะ อืม
หรือใครที่อยากจะ mix and match กับเสื้อผ้าแบบอื่นใส่ได้นะคะอย่างวันหยุดน้องลี่เองอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
ได้ อืม
คุณสามารถเอาอย่างรุ่นแขนกุดอย่างเงี้ยมันจะคิกคิกกุ๊กกุ๊กหน่อย
เออเออเออ
คุณผู้ชมขาสามารถเอาไป mix and match กับพวกกางเกงยีนให้มันดูเก๋ๆเท่ๆให้มันดูเป็นสไตล์นะคะความจริงคุณผู้ชมเชื่อไหมพอไปเดินนะตามแบบจตุจักรหรืออะไรนักท่องเที่ยวมองว่าหูนี่มันแฟชั่นอะไรทำไมมันเก๋อย่างนี้นี่คือแบบนั้นเลยคุณผู้ชมเอาไป
เออเลิศ อ่ะ อืม
mix and match กับเสื้อผ้าของคุณได้หมดเลยเพราะว่าใส่กับอะไรก็ดูดีดูสวยด้วยความที่เนื้อผ้าของเขา สีสันสดใสมากๆนั่นเองพี่มิ้น
ใช่แล้วค่ะ บอกแล้วนะคะ จะใส่เป็นเซตที่เราจัดให้แล้วก็ได้ หรือว่านะคะจะเอาไป mix and match อย่างที่น้องลี่บอกก็ได้ใส่ได้หมดเลยค่ะแม่
อืม
หรือบางทีแม่จ๋าแม่ซื้อไปเซตเดียวแบ่งเราเลยน้องลี่กับคุณแม่แบ่งกันคนละสามชุดถูกไหม
ได้เลย ได้เลย
อ่ะเพราะวันนี้อะไรเพราะเราจัดให้ไปทั้งหมดหกตัวจะแม่จ๋า
อ่า
ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ เอาเซตหลักก่อนเซตหลักคือเซตมีแขนแบบนี้ได้ไปก่อนหนึ่งเซตสามชุดนะคะชุดที่ว่านี่คือได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะอันนี้เรียกว่าหนึ่งชุดนะแม่นะ
อืม ค่ะ จ้ะ
คือสีแรกที่แม่ได้ไปคือสีน้ำตาลสีนี้คือสวยมากดูดีนะคะ
สีสวยผู้ดีอืม
ใส่ได้ทุกวาระโอกาสจริงๆอ่ะอีกหนึ่งเซตค่ะที่เอาอีกหนึ่งชุดนะคะที่ได้ไปก็คือสีน้ำเงิน อันนี้ก็สวยมาก
นี่ อันนี้คือสีของม่อฮ่อมเขาเลย
หม้อห้อมมัดย้อมต้องสีนี้
เป็นสีแบบมัดย้อมที่เลยนี่คือสีที่ถูกต้อง
อ่า และก็อีกหนึ่งสีค่ะนะคะ สีเขียวที่ต้องมีเพราะเจ๊เขียวชอบมาก
อ่า
สีเขียวเหนียวซับอันนี้ต้องมี
ค่ะ
และชุดที่แถมให้
โอ้โหต้องบอกเลยว่าสดใสไม่แพ้กันเป็นแขนกุดนะคุณผู้ชมขาใส่สบายเช่นเดียวกันได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงไปเลยนะคะเซตนี้อีกสามตัวนะสีส้มสดใส
ถูกต้อง สวยอ่ะ อืม
สีชมพูบานเย็นที่คนบอกว่าเป็นบาร์บี้และปิดท้ายด้วยสีแดงแรงฤทธิ์ไม่แดงไม่มีแรงเดินของจริงคุณผู้ชมขาไม่ต้องจ่ายเพิ่มให้ไปเลยนะคะอยู่ในเซตของเราจากราคาเต็ม
อ่ะ เออต้องมีต้องมี
สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทชุดเดียวชุดละห้าร้อยเก้าสิบ บาท
อุ้ย
แต่วันนี้เฉพาะลูกค้า Rabbit Shopping เท่านั้นโทรให้ทันเป็นแปดสิบสายแรกจริงๆคุณผู้ชมอยากให้โทรให้ทันเพราะว่าคุณจะจ่ายแค่เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งอันนี้พูดตรงๆนะพี่มิ้น
อ่ะ
เราเป็นคนชอบไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวยิ่งหนักเลยปกติไม่ได้ราคานี้นะและไม่ได้เนื้อผ้าแบบนี้แต่วันนี้ทั้งของดีราคาถูกอยู่หน้าจอแล้วค่ะ
จ้ะ โอ้ นะ ใช่แล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าผ้ามัดย้อมหลายคนบอกโอ้ยมันต่างกันยังไงละมัดย้อมย้ำก่อนนะว่ามัดย้อมที่มิ้นเคยเจอนะ
อืม
คนเหนือเนาะสาวเหนือนะเจ้า
อืม เจ้า
มันจะต่างกันนะคะ เพราะว่าผ้ามัดย้อมของเราเป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ความร้อยเปอร์เซ็นต์ของ
อืม
cotton คือหนึ่งนุ่มเบาสบายนะคะ ใส่แล้วสามารถระบายอากาศเหงื่อได้เป็นอย่างดี แล้วยับยากซักง่ายแห้งไวนี่คือข้อดี
ค่ะ อืม
และข้อดีอันที่สองคือ Bellra จ้ะแม่ เวลาเขาออกแบบอะไรมาเนี่ยมันจะใส่พอดีพอดี ถึงแม้ว่าเสื้อจะเป็น
อืม
free size นะคะ แต่เป็น
ค่ะ
free size ที่เราออกแบบมาให้ใส่ได้ทุกไซส์เลยค่ะแม่ คือตัวรอบอกเนี่ยเราให้ตั้งแต่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบแปด แม่ดูสิใหญ่มากเลยนะ คือเจ๊เขียวอ้วนกว่าเจ๊มิ้นนะเจ๊เขียวคือแม่ใช่ไหม
อ่า ได้ไปถึงสี่สิบแปดนิ้วเลย
ใช่เจ๊เขียวคือใส่สบายมากเจ๊เขียวบอกฟุบเดียวเดี๋ยวลงปุ๊บเข้าหุ่นเข้าเข้าล็อกเข้ารูปเลย
อืม โอ้จริงๆ ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ความยาวออกแบบมาแล้วนะคะ ว่าเสื้อเนี่ย ยี่สิบห้า นิ้วคือกำลังดี เพราะว่าอะไรช่วงไหล่ไปจนถึงช่วงคุมสะโพกนะคะ
อ่า
คือไม่โป๊แล้วใส่สบายเวลาเรายกของยกแขนเงี้ย
ค่ะ
แล้วเวลาเราแขนลงปุ๊บชุดมันจะเข้ารูปเลย
อ่า เข้ารูปพอดีเลย
มันจะไม่มาเต๋ออยู่ที่เอว มันจะไม่ค้างอยู่สะโพกไม่มีนะแม่อันนี้เบลล่าเขาออกแบบมาแล้ว
อ่า อ่ะถูกอืม ค่ะ
ส่วนกางเกง อันนี้ต้องโชว์ทุกรอบแม่จ๋าเพราะว่าอะไรเบลล่าของเรานะแม่ขออนุญาตนะคะ
อืม
ให้ดูเอวนิดนึง เอวเป็นยางยืดก็จริง แต่เป็นยางยืดที่ไม่ใช่แบบ รัดจนเห็นแบบเนื้อ แล้วยางยืดที่เราออกแบบมานะคะ
อืม
เป็นยางยืดที่ใส่สบายเนาะเอวก่อนยืดนะคะได้แต่ยี่สิบหกอุ้ยเอวฉันพอดีเลยยี่สิบหก
ค่ะ โอ้ย
เอ้ยนะคะแต่ถ้ายืดเลยค่ะแม่ดูวาบนี่เห็นไหมวาบนี่ยืดได้ถึงสี่สิบสี่นิ้วส่วนสะโพกค่ะแม่จ๋าได้ถึงสี่สิบแปดนู้นนี่โอ้ย
โอ้โห ค่ะ คือยืดไปได้อีกคุณผู้ชม
ใช่แล้วยืดได้อีกแล้วยังไม่พอนะแม่นะความยาวจะแม่จ๋าความยาวจ้าได้ยี่สิบเจ็ดนิ้วคือให้พอดีตั้งแต่เอวไปถึงคุมเข่านิดนึง
ค่ะ โอ้โห นี่เลยเพราะฉะนั้นพอความยาวความไซส์มันพอดีแบบนี้พี่มิ้นเขาออกแบบมาอย่างดีแล้วมันทำให้การทำกิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนาะตื่นเช้ามา
เอ อเห็นไหม สบาย จ้ะ จ้ะ เออ
ทำกับข้าว
ซักผ้าไหม
ซักผ้าลงซักผ้าได้เลยคุณผู้ชม
แล้วซักผ้าไหมเออ
ลงซักผ้าได้
ซักผ้าไหมถูบ้านไหมถูบ้าน
ลงซักผ้าถูบ้านได้
ถูบ้านไหม
ถูบ้านได้
เอาถูบ้านนะ
คุณผู้ชม แล้วยังไงลูกแป๊บเดียววิ่งเล่นไปแล้ว
เอาอมลูกดิ เอาอมเอาอมลูกอมลูกอมลูก
คานตามได้ ได้ทุกอย่างพอขึ้นมาไม่ต้องจัดทรงคุณผู้ชมมันเป๊ะเลยและที่สำคัญผ้าเขาเป็นคอตตอน
เออ ใช่ สบาย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นิ่มใส่สบายระบายอากาศได้ดีรวมไปถึง
อืม
นี่ นี่
กระเป๋านี่ชอบมากเลยเนาะ
ชอบมากชอบเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าที่ต้องมีกระเป๋าแล้วไม่ใช่กระเป๋าหลอกกระเป๋าเล็ก
เออ เออ
ใส่โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆแบบนี้ได้คุณผู้ชมใครโทรตามแบบว่าอ้าวถึงรอบถึงตาเราแล้ว
จริง ทำไงอ่ะอ๋อเรียกวินมอไซค์อ๋อวินมา
เรียกอะไรเลย วินมอไซค์ นะคะอ๋ออาหารที่สั่งไว้มาแล้วเก็บฟับลงนี่บางทีแม่บ้านทำงานอยู่ถ้าเสื้อผ้ามันไม่มีที่เก็บโทรศัพท์นะพี่มิ้น
เออเออเออ อืม อ่ะ
วางไว้ลืมตรงนั้นตรงนี้ใครโทรมาธุระสำคัญสำคัญไม่รู้เรื่องเลยตรวจกระเป๋ากางเกงก็มีคือจะบอกเลยว่า
อืม ใส่เข้าไปปุ๊บนั่งมอไซค์ไม่ไม่ไม่ร่วงนะบอกก่อน
นี่ นี่เก็บเลยคุณผู้ชมคือจะบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาคิดออกมาแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะซื้อฝากให้คุณพ่อคุณแม่เป็นของฝากของขวัญให้แม่ป้าได้หมดรวมไปถึงค่ะซื้อใส่เองก็ได้และ
เออ
mix and match กับเสื้อผ้าได้หมดเลยค่ะ
อ่านะคะที่สำคัญเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเราออกแบบมาทุกอย่างเนี่ยให้เหมาะเจาะนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
แม่บ้านยุคใหม่หรือแม้แต่วัยรุ่นแบบน้องลี่
ถูก ได้หมด
เนี่ยวัยทำงานแบบมิ้นหรือวัยคุณแม่เจ๊เขียววัยเจ็ดสิบคือทุกคนคือชอบมากแม่มิ้นบอกเลยนะว่าใส่สบายใส่ได้ทุกวาระโอกาสจริงๆใส่ตั้งแต่นอนได้
อืม อืม ถูก
ลุกขึ้นมาถ้าแม่ยังไม่อาบน้ำไม่เป็นไรเราทำงานบ้านก่อน
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จเปลี่ยนอีกสีเลยค่ะแม่แล้วแล้วค่อยไปปลูกต้นไม้ไปทำอะไรไปตะลงตลาด
ได้เลย ได้หมด
คือใส่ได้ทุกวาระโอกาสจริงๆและวันนี้บอกเลยนะแม่คุ้มมากจริงๆเทียบกับราคาตลาดชุดหนึ่งนะเอาจริงๆนะชุดหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่ามีเป็นพัน
อืม มีเป็นพันแล้ว
บางเจ้าเป็นพันตีแบรนด์เป็นพันนะคะหรือว่าบางเจ้ามิ้นบอกเลยนะเจ็ดแปดร้อย
ถูกต้อง
เจ็ดแปดร้อยแต่ของเราเนี่ยราคาเดี่ยวๆนะเสื้อกางเกงนะห้าร้อยเก้าสิบบาทก็จริงแต่แม่ฟังดีๆเดี๋ยวน้องลี่บอกโปรให้เพราะว่าจะถูกกว่านี้เยอะเลย
อืม นะถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะคือเอาง่ายๆวันนี้ใครได้ไปพันแปดสิบสายแรกคุณโชคดีมากได้เสื้อผ้าเนื้อผ้าคุณภาพดีไปใส่ในราคาที่ชุดละ ร้อยกว่าบาท
เฮ้ย
ร้อยกว่าบาทแม่คือออกไปหาซื้อเองไม่ได้ราคานี้จริงๆเลยวันนี้ถึงจัดเซ็ตโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า Rabbit Shopping เท่านั้นแต่สิบสายที่ว่ามานี้หมดแล้วหมดเลย
จ้ะ เออ
ไม่มีการต่อโปรเพราะว่านี่คือแบรนด์ Bellra ค่ะมาพร้อมกับเนื้อผ้าคุณภาพเยี่ยมและใส่ได้ทุกเพศทุกวัยต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมใส่ทำกิจกรรมอะไรก็ได้เพราะปกตินะหนึ่งชุดแบบนี้พี่มิ้นราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงไปแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมดูเอาละกันว่าคุณผู้ชมได้อะไรไปบ้างนะเซตแรกเลยนะคะสามตัวแบบที่พี่มิ้นใส่อยู่
จ้ะ อืม นี่ ค่ะ
เป็นแบบแขนสั้นคุณผู้ชมมาพร้อมกับกางเกงและให้พี่มิ้นทำให้ดูอีกทีว่า
นี่ นี่
กุญแจลงกุญแจรถ
นี่
ใส่ได้หมดคุณผู้ชม
คือมันใส่ง่ายมากเลยอ่ะคือกระเป๋ามันใหญ่มากกว้างมากแม่ดูดิ
เก็บง่าย เก็บแบบนี้กุญแจรถกุญแจบ้าน
นี่ นี่
นี่ใส่ได้อีกเขย่าเลย
เขย่าให้ดู
กระเป๋าลึกคุณผู้ชม
คือถ้าหนูแว้นมอเตอร์ไซค์แงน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 คือมันไม่หลุดอ่ะแงนแงนไม่หลุดไม่หลุดจริง
งั้น ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดจริงๆพวงใหญ่ด้วย
แล้วดูกุญแจพวงใหญ่ไหม โอ้โหใส่ได้เยอะมาก
ได้ทั้งหมู่บ้านเลยดอกนั้นคุณผู้ชมคือจะบอกจริงๆนะนี่นั่งซักผ้าทำอิริยาบถอะไรก็ตามซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านถอนหญ้าทำได้หมดคุณผู้ชม
นี่ ถูบ้านนี้ อุ้มลูกไหม
ได้หมดพอพอพอลูกแต่วันนี้เหลือสายไม่มากแล้วหลายหลายคนบอกว่าโอ้โหชอบเลยหาชุดที่ตอบโจทย์แบบนี้อยู่วันนี้เอาไปเลยเซตแรกสามชุดนะแบบแขนสั้นนะคุณผู้ชมสีน้ำตาลหนึ่งชุดสีน้ำเงินหนึ่งชุดสีเขียวหนึ่งชุดยังไม่พอบอกให้โทรให้ทันเพราะว่าคุณจะได้แถมไปอีกหนึ่งเซตเลยนะคะเป็นแบบแขนกุดที่น้องลี่ใส่อยู่มีกระโปรงกระเป๋าใส่ของได้เหมือนกันหมดคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าให้สีส้มไปหนึ่งชุด
นี่ ใช่ อืม จ้ะ
สีชมพูบานเย็นไปหนึ่งชุดแล้วก็สีแดงเพื่อมีแรงเดินไปอีกหนึ่งชุดจะบอกเลยว่าหกชุดหกสีนี้คุณผู้ชมราคาเต็มอยู่ที่
อืม ว้าว
สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายคุณมาที่ Rabbit Shopping แล้วจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แม่จ๋ารีบโทรด่วนเลยค่ะแปดสิบสายจะหมดแล้วนะคะ Bellra มาทีไรคือหมดเกลี้ยงทุกทีและนี่คือครั้งแรกนะคะของช่อง
ใช่ อืม
Rabbit Shopping และเป็นที่แรกและที่เดียวที่แม่จะได้ราคานี้เอาไปเลยค่ะทั้งหมดหกตัว
ค่ะ อืม อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแม่รีบเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรีบโทรไม่ทันแม่ตกชุดละร้อยกว่าบาทรีบโทรรีบโทรแต่วันนี้เวลาหมดหมดเวลาเราทั้งสองคนต้องขอไปแง้นแง้นแง้นกันก่อน
เงิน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 
นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าที่ Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Bellra ชุดลำลองผ้ามัดย้อมแบบแขนสั้น ปกติราคาชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง เซต รับไปเลย สาม ชุด ประกอบไปด้วยสีน้ำตาล หนึ่ง ชุด สีน้ำเงิน หนึ่ง ชุด สีเขียว หนึ่ง ชุด ถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการตอนนี้ แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซต เป็นแบบแขนกุดด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยสีแดง หนึ่ง ชุด สีชมพู หนึ่ง ชุด สีส้ม หนึ่ง ชุด มูลค่าตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดได้ไปเลย หก ชุด รวมทั้งสิ้นแล้ว สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมาทัน แปดสิบ สายแรก จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือกด คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับของอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ